เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่มีทั้งสารเคมีอันตราย มีกระบวนการที่ซับซ้อน สามารถทำงานอย่างปลอดภัย ไม่เกิดหายนะขึ้นมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจของความปลอดภัยในโรงงานไปพร้อม ๆ กันครับ คำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าคำตอบเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องป้ายเตือน หรือว่ากฎระเบียบไม่กี่ข้อ แต่มันคือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากๆเลยล่ะครับ ใช่เลยครับ ความปลอดภัยที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่การทำตามกฎเป๊ะๆ แต่มันเกิดจากความเข้าใจในทุกมิติของกระบวนการผลิต ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมและบันทึกไว้ในเอกสารสำคัญชุดหนึ่ง ที่เราเรียกว่าข้อมูลความปลอดภัยในกระบวนการผลิต นี่แหละครับ คือพระเอกของเราในวันนี้เลย ข้อมูลความปลอดภัยในกระบวนการผลิต หรือที่เรียกสั้นๆว่า PSI มันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะตามข้อบังคับแล้วเนี่ย ข้อมูลชุดนี้ต้องเสร็จสมบูรณ์ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์ความเสี่ยงใดๆด้วยซ้ำไป เพื่อให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้าใจภาพรวมทั้งหมด และอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกตามกันดูว่า PSI เนี่ยมันก็เหมือนกับโครงสร้างหลัก ที่ค้ำจุนความปลอดภัยของทั้งโรงงานเอาไว้ ซึ่งมันประกอบด้วยเสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆอยู่ สาม ต้นด้วยกัน เรามาดูกันทีละต้นเลยดีกว่าครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่เสาต้นแรกเลย นั่นก็คือการทำความเข้าใจในตัวสารเคมีที่เราต้องใช้งานมันอย่างถ่องแท้ที่สุด เพราะถ้าเราไม่รู้จักศัตรูของเราดีพอ เราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง จริงไหมครับ ข้อมูลที่ต้องมีเนี่ยมันละเอียดมากๆเลยนะ ตั้งแต่ชื่อ สูตรเคมี ไปจนถึงเรื่องเป็นพิษ หรือค่าที่ร่างกายเราจะรับได้ แต่ละข้อนี่คือสำคัญหมดเลยนะ อย่างเช่นคุณสมบัติการกัดกร่อน เราจะได้เลือกวัสดุมาทำถังเก็บได้ถูกต้อง หรือความเสถียรทางเคมี จะได้รู้ว่าสารตัวนี้มันจะแผลงฤทธิ์ตอนไหน สภาวะแบบไหนที่เราต้องเลี่ยง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการผสมสารเคมีโดยบังเอิญนี่นะครับ โอ้โหสำคัญสุดๆเลย เพราะมันคือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างวันทำงานปกติ กับวันที่อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาได้ในพริบตาเดียวเลย การมีข้อมูลตรงนี้ก็คือการป้องกันปัญหาที่ต้นเหตุโดยตรงเลยแหละครับ เอาละครับ มาต่อกันที่เสาต้นที่ สอง การรู้จักแค่สารเคมีอย่างเดียวยังไม่พอ เราต้องเข้าใจกระบวนการทั้งหมดที่สารเคมีเหล่านั้นต้องเดินทางผ่านเข้าไปด้วย ในส่วนนี้เนี่ยจะต้องมีแผนภาพที่ทำให้เราเห็นภาพรวมการไหลของสารเคมีทั้งหมด ต้องรู้ว่าในกระบวนการมีปฏิกิริยาเคมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การกำหนดขีดจำกัดการทำงานที่ปลอดภัยไว้อย่างชัดเจนเลยครับ คำว่าขีดจำกัดสูงสุดและต่ำสุดที่ปลอดภัย อาจจะฟังดูเทคนิคไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพตามง่ายๆ ว่ามันคือราวกันตกในการทำงานนั่นเอง เรามีค่าอุณหภูมิ ความดันหรืออัตราการไหลที่ปลอดภัยกำหนดไว้ ถ้าเราขับเคลื่อนกระบวนการผลิตของเราออกนอกเลนนี้เมื่อไหร่ ก็อาจจะเกิดอันตรายร้ายแรงตามมาได้ทันที และแล้วก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ พอเรารู้จักสารเคมีและเข้าใจกระบวนการแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ต้องเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยก็คือ อุปกรณ์ หรือฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่ใช้ในกระบวนการนั่นเอง โห จะเห็นเลยนะครับว่าข้อมูลตรงนี้มันลงลึกในรายละเอียดเชิงวิศวกรรมแบบสุดๆ ไปเลย ตั้งแต่วัสดุที่ใช้สร้างท่อ ไปจนถึงการออกแบบระบบความปลอดภัยต่างๆ อย่างเช่นระบบ interlock ที่จะคอยหยุดการทำงานอัตโนมัติทันที เมื่อมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เอกสารที่เรียกว่า พี แอนด์ ไอ ดี หรือแผนภาพระบบท่อและเครื่องมือวัดเนี่ย เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับแผนที่ระบบไหลเวียนโลหิตและระบบประสาทของโรงงานเลย มันทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างเชื่อมต่อกันยังไง ทำงานประสานกันแบบไหน ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยในการทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดครับ เอาละครับ พอเรามีเสาหลักที่แข็งแกร่งครบทั้ง สาม ต้นแล้ว คิดว่าเรื่องจบแล้วหรือยัง ยังเลยครับ เพราะการสร้างข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมาเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเอง สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการดูแลรักษาข้อมูลเหล่านี้ ให้มันถูกต้องและเป็นปัจจุบันอยู่เสมอนั่นเอง ในวงการวิศวกรรมเนี่ยนะเขาจะมีมาตรฐานตัวหนึ่งที่เรียกว่า อาร์ เอ จี โอ เอ จี พี ซึ่งเป็นเหมือนมาตรฐานทองคำที่ทุกคนยอมรับกันทั่วโลกเลยครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นได้รับการออกแบบ สร้างและดูแลรักษาอย่างถูกต้องตามหลักปฏิบัติที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยมันเลยไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำแล้วจบไปนะ แต่มันคือวงจรที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดเลยครับ ตั้งแต่การตรวจเช็คอุปกรณ์ให้ได้ตามมาตรฐาน ไปจนถึงการคอยอัปเดตข้อมูลทั้งหมดให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะครับ เสาหลักทั้ง สาม ต้นที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมี เทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ มันได้หลอมรวมกันจนกลายเป็นพิมพ์เขียวที่มีชีวิตของโรงงาน ซึ่งพิมพ์เขียวนี้ต้องได้รับการดูแลทบทวนและปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ความปลอดภัยยังคงแข็งแกร่ง และเป็นรากฐานที่มั่นคงตลอดไปครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ระบบความปลอดภัยที่ดูเหมือนจะซับซ้อนและอยู่ไกลตัวในโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ แท้จริงแล้วมันส่งผลกระทบและมีบทบาทสำคัญต่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเราทุกคนอย่างไรบ้าง บางทีอาจจะใกล้ตัวและสำคัญกว่าที่เราเคยคาดคิดไว้ก็ได้นะครับ